ไส้ย่างค่ะทุกคน วันนี้มาเป็นปอบนะคะ หรือกระสือนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะกินไส้ย่างกันนะ ไข่มดแดงทุกคน มีใครเคยกินบ้าง ของป่าของหากินยากของสูงนะ อาหารชั้นสูงนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่อองนี่อากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนอองก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวนะคะกลับมาเมืองไทยแล้วเราก็ต้องกินต้องเที่ยวนะคะ ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ เรื่องอะไรที่ไม่ดีที่ทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ เราก็ไม่ต้องเก็บมาใส่หัวนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆพร้อมกันไหมคะค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่น้ำตกขุนตาลนะคะ จุดแรกที่เราจะไปเช็คอินวันนี้ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้มาถึงน้ำตกแล้ว
เป็นครั้งแรกที่น้ำตกแห่งนี้นะคะ ดูแล้วน้ำจะน้อยมากเลยนะ ปีนี้ดูแล้วท่าทางจะแล้งมากเลยทุกคนดูน้ำดิ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกัน
สรุปนะคะ เราก็ไม่ได้เล่นน้ำเพราะว่า <laughs> น้ำมันน้อย แล้วก็น้ำมันไม่ค่อยสะอาดนะคะ ไม่เหมือนน้ำ
ตกที่เราไปที่น้ำตกอะไรนะน้ำตกอะไรภูซานนะคะ ก็แล้วก็มาถ่ายรูปเล่นนะคะ ก็มาดูมาเที่ยวน้ำตกข้างในก็เย็นสบายชิวๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาก็มาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ ช่วงนี้ก็ที่ออกมาคือมันเป็นช่วงหน้าแล้งน้ำไม่ค่อยโอเคนะคะ ก็ใครที่จะมาก็แนะนำให้มาช่วงที่แบบว่ายังไม่ใช่แบบเข้าเดือนเมษามีนาอะไรประมาณนี้นะมันก็จะน้อยนิดนึงนะคะ
เราจะมาทานข้าวร้านนี้กันนะคะ กับข้าวปลายนา วันนี้เรากินประมาณนี้นะคะ มากับเด็กๆ ทุกคนวันหยุดก็จะพาเด็กๆมาทานข้าวแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชิมต้มยำกันนะคะ
โซยก่อนเลยฮะแซลมอนในข้าวสวย
อืม ต้มยำแซ่บนะแม่นะ ของหวานนะคะ สาคูแคนตาลูปค่ะทุกคน นี่นะคะ ทั้งหมดที่เราจ่ายไปคือถูกมากทุกคนแล้วอาหารอร่อยมากเลยค่ะ ใครที่จะมาแนะนำนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะอองก็มาเที่ยวมาทานข้าวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว ใครที่สนใจนะคะ ก็มาได้นะคะ ร้านนี้บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก องชอบแบบนี้นะคะ แบบสไตล์แบบบ้านๆนะคะ อยู่กับทุ่งนานะคะ ก็บอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ ร้อนแต่ว่าถ้ามาแล้วนะคะ ก็คือวิวดีมาก อยากให้มานะคะ อาหารก็ถูกนะคะ ก็จะพามาเที่ยวชมบรรยากาศ ร้านขายอาหารหรือร้านกาแฟแถวบ้านนะคะ ทุกคน บรรยากาศชิลๆหลังเลิกเรียนหลังจากที่เด็กๆเลิกโรงเรียนแล้วเราก็จะพาเด็กๆมา ทานข้าวกันนะคะ
ว่ายน้ำ
ค่ะ มีสระว่ายน้ำด้วย
ว่ามีที่หอมด้วย
ค่ะ หลังจากเด็กๆเลิกโรงเรียนนะคะ เราก็จะมาทานข้าว พาเด็กๆมาทานข้าวนะคะ อองมีหลานสาวหนึ่งคน แล้วก็หลานชายหนึ่งคนนะคะ นี่ วันนี้เรามากันสี่คนนะคะ
ตาพี่ฮอไปลง ไปฟังเถอะ
ขนมไทย น่ากินมาก เอาขนมถ้วย ไม่เอาไหม ไม่อะไร หยิบเลย กลับมาไทยนะคะทุกคน น้ำหนักขึ้นมาหกกิโล คือกินทุกอย่าง กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ของคาวของหวาน น่ากินทุกอย่างเลยทุกคน อืม เมื่อกี้อองก็จัดอันนี้ไปแล้วนะคะ หนึ่งกล่อง เฮ้ยแม่ อันนี้น่ากินกว่าร้านนั้นอีกอะ แต่เราซื้อไปแล้วไง ซื้อก๋วยจั๊บกลับไปกินที่บ้าน คือเห็นอะไรก็น่ากินทุกอย่างเลยทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ
ก็จะสองร้อยไงครับ ไม่มีอะไรเลย งานวันแรกนะครับเพิ่งมาถึง
อ๋อค่ะ น่ากินทุกอย่างทุกคน กลับมาไทยนะทุกคนกินชาไข่มุกทุกวันเลยจะบอกให้ไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไป กินทุกวันชาไข่มุกขาดไม่ได้ นี่นะคะทุกคนคือของที่เราซื้อมา ใช้แม่หิ้ว ของกินทุกอย่างคนมาเซ็นทรัลก็จะได้ของกินแน่นๆแบบนี้ ไม่กี่วันนะคะทุกคนอองก็จะกลับนอร์เวย์แล้ว ตอนนี้ก็มาหาซื้อของเตรียมกลับไปกินที่นอร์เวย์นะคะ มาซื้อน้ำพงน้ำพริกของที่จะกลับแพ็คกลับไปที่บ้าน ตลาดใหญ่มากไม่เคยมาที่ตลาดนี้เลย ตลาดลานเมืองเชียงรายนะคะ ของกินเยอะมากทุกคน อืมน่ากินอ่ะ มีกล้วยปิ้งด้วยนะคะ เสียดายขนมครกก็มี เสียดายเมื่อกี้เราไปเซ็นทรัลมาแล้วก็ติ้วมาเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะมาตลาด เดี๋ยวไปซื้อพริกแกงก่อนทุกคน จะเอาพริกแกงกลับไปกินที่นอร์เวย์ ข้างในตลาดนะคะ สะอาดสะอ้านมากทุกคน น่าเดินมาก นี่ไงแม่ปลาสลิดอ่ะ <laughs> น่าทานมากทุกคนหอมมาก อันนี้พี่ทำเองหรือว่าซื้อมาจากไหนอะคะ
ทำเอง
ได้แล้วนะคะพริกแกงใต้พร้อมที่จะกลับนอร์เวย์แล้ว มีทุกอย่างอาหารทะเลของสดผลไม้ผลไม้ ตลาดลานเมืองสะอาดสะอ้านน่าเดินมากทุกคน มากะว่าจะมาซื้อทุเรียน แล้วก็พริกแกงนะคะพริกแกงใต้ก็คือจะเอาพริกแกงไปทำอาหารที่นอร์เวย์แล้วก็จะมาซื้อทุเรียนด้วยเพราะเขาบอกว่าทุเรียนที่ตลาดลานเมืองนะคะ แบบ อร่อย เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็ได้พริกแกงเสร็จแล้วเรียบร้อย ได้ขนมอีกด้วย ซื้อของเตรียมจะกลับบ้าน นี่ตลาดใหญ่มากเลยนะคะ สรุปทุกคนใกล้จะกลับแล้วเมื่อกี้ลืมซื้อสตอ อยากกินสตอ ได้พริกแกงแล้วก็จะลองไปผัดพริกแกงลองชิมดูนิดนึง เดี๋ยวลองหาซื้อสตอก่อนนะคะ ทุกคนจะมีไหมเดี๋ยวอุ้ยมีแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อเหรอ นี่สตอ มาซื้อสตอ ที่ได้กุ้งนะคะ ไปผัดใส่สตอ หอยลายทุกคนจะเอาหอยลายไปผัด ไม่ได้กินมานานแล้ว แมงดาทุกคนจะเอาไปตำน้ำพริกน่ากินมาก อาหารของเราไม่ต้องมาทักนะว่าทำไมถึงอ้วน ดูจากการซื้อกินแต่ละวันของเรานะคะ ทุกคนเราก็จะมาซื้อทุเรียน สำหรับอาคารนี้ก็จะเป็นขายผลไม้นะคะ เราสามารถขับรถเข้ามาได้เลย นี่ มีทุกอย่างเลย อลังมากทุกคน สตรอเบอรี่ก็ถูกมากเลย ข้างนอกขายกล่องละร้อยห้าสิบ อันนี้ขายห้าสิบหกสิบ มะม่วง นี่นะคะ ร้านทุเรียนเราเจอเป้าหมายของเราแล้วทุกคน มีลูกเล็กลูกใหญ่มีทุกลูกเลย เดี๋ยวก่อนหาที่จอดรถแป๊บนึง คนคืออลังการมากของกินเยอะมาก แตงโมก็ถูกสุดๆ นี่เรามาถึงร้านทุเรียนแล้ว เรียนละ ลูกนั้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะคนเราต้องแบบว่าให้มันสุกนิดนึง ไม่งั้นมันจะไม่หวาน ถ้าเรากรอบนอกนุ่มในอ่ะ รับรองว่าไม่หวานแน่นอน เดี๋ยวขอดู นะ ขอจิ้มได้ไหมคะ
ได้ครับ
เออ อันนี้ได้อยู่ โอเคค่ะ เอาลูกนี้ค่ะ พี่ผ่ายด้วยได้ไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคน วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็ร้านอยู่ที่ตรงใกล้ๆกับเมกะโฮมเชียงราย อยู่ติดถนนใหญ่เลย โอเค ทุกคนก็มากินก๋วยเตี๋ยวหลังจากที่เราไปซื้อทุเรียนแล้วก็ไปตลาดมาก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยเล็กๆนะคะ ที่อองชอบทานเป็น เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เชียงรายร้อนมากทุกคน เรือเรือแท้ๆทุกคนสิบห้าบาทถ้วยละสิบห้าบาท เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนทั้งหมดที่เรากินไป อร่อยมาก คนได้กินทุเรียนสมใจแล้วคือใหญ่มาก มันคือดีครีมมี่สุดๆไปเลย ให้ดูความอลังการของทุเรียนทุกคน อันนี้แค่ครึ่งลูกนะ ยังได้เยอะขนาดนี้เลยคือแบบอืมใหญ่มาก น่ากินมาก อืมแค่ได้กินก็ชื่นใจ ทุกคนรู้ไหม แค่นี้นะ คือแบบเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำที่นอร์เวย์อ่ะคือแพงมากๆ แต่คือมาเมืองไทยแล้วเราต้องจัดนะคะทุกคน หลายคนบอกว่าทำไมมาเมืองไทยแล้วอ้วนขึ้นอย่างนู้นอย่างนี้นะ จะบอกให้เลยว่าคนที่ไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศอ่ะไม่เข้าใจ
คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะเวลามาไทยใช่ไหมคะเจออาหารของกินอะไรอร่อยๆนะคะเขาก็จะกินนะคะเพราะว่าอยู่ที่นู่นนะคะอยากกินอะไรเราก็ต้องซื้อทำมากินเองแล้วก็แพงมากๆแต่มาที่เมืองไทยนะคะสะดวกสบายบ้านเราเนาะแล้วก็หากินได้ตามตลาดไปซื้อตามตลาดนะคะแล้วก็คือแบบของถูกคือถูกกว่าที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็แบบกินได้แบบเต็มที่น้ำหนักขึ้นช่างมันนะคะกลับไปเราก็ไปลดนะคะตอนนี้เราก็ต้องกินนะคะต้อง
จอยนะคะ ต้องทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ดูแก้ม หกกิโลนะคะ เบาๆทุกคน หกกิโลนะคะ น้ำหนักที่ขึ้นมานะคะสตอนะคะทุกคน นี่นะคะ มัดละห้าสิบบาท สองมัดร้อย ผัดหอยลาย ทุกคนวันนี้นะ อองก็จะมาติดประตูรีโมทแบบเลื่อนที่บ้าน ตอนนี้ช่างก็มาแล้ว แล้วก็ ที่จริงอ่ะ อองกะว่าอองจะยังไม่ทำหรอกกะว่าจะกลับมาจากนอร์เวย์แล้วค่อยทำ แต่ว่าคือแบบเพื่อความสะดวกสบายของพ่อกับแม่ก็เลยทำไว้ก่อนนะคะ แคนดี้มีความสุขนะคะทุกคน อองไปซื้อ
สุ่มนะคะซื้อสุ่มมาให้แคนดี้เป็นสุ่มไก่นะแล้วก็อองก็ไปซื้อมาแล้วก็มาให้แคนดี้อยู่เพราะว่าตอนกลางวันก็จะให้เขาแบบเดินเล่นเหยียบยงเหยียบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบชิวๆที่บ้านแคนดี้จะได้มีชีวิตที่แบบ happy มีความสุข ถ้าเราเอาเขาไว้แต่ในกรงมันก็จะเครียดนะคะกระต่ายก็จะเครียดแล้วเราก็แบบอยากให้เขาแบบเดินกินยงกินหญ้าแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยด้วยมีวันนี้ขนมหวานของแคนดี้นะคะก็คือมะละกอสุกค่ะ